ทีนี้เดี๋ยวเรามาแลกความคืบหน้าเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะพี่เบาเกลียงนะคะ
อืม ครับ
โดยชาวบ้านที่จังหวัดพังงาในเสี่ยงว่าเขาเฮกันเลยนะ
นี่
เขาเฮเขาดีใจนะคะหลังจากที่มีพ้นการตรวจสอบที่ดินที่จุดเช็คอินสวิตเซอร์แลนด์เหมืองหิน ถ้ำทองหลางเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช้พื้นที่เอกชนนะแล้วก็มีการเตรียมประกาศเป็นป่านันทนาการค่ะ โดยเรื่องนี้นะตั้งแต่แรกวันที่
อืม
14 กรกฎาคมนะคะที่จุดชมวิวเหมืองหินเก่าถ้ำทองหลางตรงนี้มีความสวยงามเหมือนที่เราเห็นตรงนี้พี่เบาเกลียดไปมาแล้วใช่ไหม
ครับ บึงน้ำสีฟ้าขนาดใหญ่เลยแหละ
อยู่ริมภูเขาแล้วก็มีทิวป่าส้นค่ะจนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเข้าให้ส้มยานามที่นี่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะอยู่ที่ตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงานั่นเองโดยนายธิติกันธิติพฤกษิกุลค่ะสสภูเก็ตโฆษกคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะค่ะเขาได้ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่าตรงนี้ค่ะได้มีเอกชนเขาติดป้ายเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามข่าวและก็ได้มีการอ้างกรรมสิทธิ์ที่ดินนซ่อซ้ำจากที่เราได้เรียกว่านี่พี่เศร้าแกรนพี่บวินอ่านข่าวไปแล้ว
ลาไปแล้ว กับตรวจสอบนะครับและการร่วมประชุมข้อพิพาทนะครับหน้าโดยมีท่านรอเนี่ยแกบอกว่าประชาชนยืนนั่งซื่อร้องเรียนให้ตรวจสอบที่ดินเหมืองหินเก่าทองล่างทำทองล่างที่ทุกเอกชนปิดกันนะครับอ้างข้าวโดยอ้างกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวทางจังหวัดตรวจสอบพบว่าเป็นที่เขตป่าไม้นะหลังจากนี้จะมีการดำเนินการกับเอกชนที่อ้างกรรมสิทธิ์หรือท่อนลวดน้ำและสิ่งกีดกันออกนะครับพร้อมทางกับข้อทางกรมป่าไม้ประกาศเป็นพื้นที่ป่านันทนาการเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมการประกอบอาชีพสร้างรายได้กับชาวบ้านต่อไปด้วยนะครับในส่วนกรณีเอกชนเสนอข้ออนุญาตทำเหมืองหินบริเวณบ้านในวังนั้นนะครับชาวบ้านออกมาคัดค้านกับพบว่าขั้นตอนการขออนุญาตยังไม่อยู่ระหว่างการเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนประกาศของทางสำนักงานอุตสาหกรรมนะครับเป็นเพียงการประกาศพื้นที่สามารถทำเหมืองหินได้เท่านั้นไม่ได้อนุญาตในการทำเหมืองหินซึ่งทางจังหวัดและกรรมาธิการนะครับจะรวบรวมเอกสารเพื่อพิจารณาผลกระทบด้านต่างๆต่อไปนะครับเดิมเนี่ยคือมันเป็นเมืองของเอกชนที่เขาสัมปทานทำหินนั่นแหละแล้วก็กลายเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
คุ้มน้ำนี่แหละกับน้อยงอมแต่พอมันหมดสัญญาต่างๆนี่ก็ต้องกลับเป็นที่ล่วงนะอันนี้ก็บอกแล้วว่าที่ดังกล่าวนี่ก็เป็นที่ของล่วงนะครับ
อืม อืม อืม
ก่อนหน้านี้พอเที่ยวมากๆเอกชนก็ไปปิด
นั่นแหละ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยต้องน่าเห็นใจมากเลยนะครับที่เขาขายของกันนะขายของได้เดิมเนี่ยไม่มีคนเข้าไปเที่ยวไงแต่ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวชาวบ้านขายของได้โดยเฉพาะลูกชอกพังงาในน้ำเชื้อมันน้อยนี่
ค่ะ ลูกจอก นั่นแหละค่ะแต่สรุปว่าไม่ใช่ของเอกชนนะตอนนี้ค่ะ
นะครับ